วันนี้เคยลาวลงมือเองครับพี่น้อง มากูเถียวมีทุกคนคอมเมนต์ว่าให้แต่เขาเฮ็ดให้กินว่าซั่น <laughs> ง่ายหลาย เออของ
หนุ่มยังสาวมีพี่เขาสมงามคืออมิตตาน้อย พระมนุเป็นคนเฒ่าเมียเล่าเป็นคนหนุ่มพามก็หัวยุ่มย่อมยินสะอื่นซื่นใจเพิ่นว่า
ของแท้ครับ
ตกอยู่
ขายนะครับเด้อนี่ ย่ำเยี่ยมหมดเลย เออ
ตาตา
ตาลตาลเออ เออซาลาเปาก็มีเด้อนี่ไก่
สิแลนเนี่ยโอ้คนละคนละทางเลย
เอาเบิ้ง
เอา
โอ้ยบ่ได้กินหรอก
โอ้ย
เขยลาว คนอุบล
ดีมันแซ่บแซ่บเด้อมันว่าดีเจ้าถิ่มเอาดีใส่อันเฮ็ดเจลอันพริกผงมันโอ้ยเบิดเท่านั้นเลย
ปาดเอาเลือดครับ
เออเฮ็ดกันเชื่อเจ้าดีสิ
เมนูเมนูคำนี่ครับเมนูนี่ครับนี่
อืม
ให้เลือดมันออกปาดเลือด
นั
โอ้ยตัวบักใหญ่ตัว
่น เออ
ของข้อ
โอ้ย
รูดมือระวังเด้อเออเอาเออ
บ่ได้กินแน่นอน โอ้ย
ดึงกันที่เรื่องให้กระโหลกื
อ อของเสียครั้บ
โอ ยตัวใหญ่แท้
เออ
กำลังงามเลยนี่
เออนั่นแหละสุดยอด
นี่บ่
เพราะดึงแห้ง
อ๋อ
เออเงียวได้ผม
เหนียวแตก
เป็นอย่างเงี้ยหลาย
ไปไปยากนะ
นี่ครับ
เอาของข้อ
เมนูเย็นนี้ครับ ต้มสมงูสิงพี่น้องนี่
อันนี้ใจตามมาพี่น้อง
เอออยู่ไส
ก็อยู่ไสล่ะอยู่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละอยู่
เออ
มหาพิหารน้องอยู่สปปลาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เออ
มึงที่ไหนบ้านเฮามันมีดอกนี่ไปหาอยู่เบิดขึ้นในโต๊ะซ้ำอีกไฟนี่นะ พี่ของแท้เขา
อืม
กำลังงามเนาะไต่บ่นี่
เราไปไต่เอา
ฮะ
พอถอดไต่เอา
ไต่เอาบ่นี่
อืม
โอ้ย แบบสวยเลยหยุดเด็ดตัวเดียวบ่นี่
ในซอง
คู่กันบ่ โอ้ถ้าปล่อยแลนเลยบ่นี่
โว้ย
ไม่เป็นไม่ จวดนะพุทธหอนบน
โอ้ย โอ้ตัวใหญ่แค่ไหนพี่ล่ะ
เอา
ว่ากระต่ายไว้ยังบ่ทอง
ท่านหนึ่งคือสิ มันซ่อนเหรอวะ
โอ้ยอ่อนสอน
ฮะ โอ้แบบสวยกำลังสวยเลย
นี่ครับ ถ่ายจัดการมาแล้วครับนี่ เมนูเย็นนี้ครับ
เออสียังนี่
ต้มงูสิงครับพี่น้อง มาอยู่ลาวได้จังได้กินอยู่บ้านอยู่ไทยว่าไหนครับผิดกฎหมายได้เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับเด้อนี่
สีธรรมดานะมั้ง
นี่ สิงหยวก มาแล้วบ่
ถ่ายแล้วบ่เลย
เออ เมนูเด็ดครับนี่นี่ ฝนฝนเสียไปเอาเสียไป เมนูเด็ดพี่น้องเมนูเด็ดนี่ เห็นป่ะ
โอ้ยของแท้ตัวนี้
องแท้แล้วนี่ วันนี้เคยเราลงมือเองไงพี่น้อง มาก๋วยเตี๋ยวมีทุกคนคอมเมนต์ว่าให้แต่เขาเฮ็ดให้กินว่าท่าน <laughs> ง่ายหลาย มันมีมือกล่องพี่น้อง มาเดี๋ยวนี้เลย ลงมือเองครับนี่ บ่ได้มีไผมาเฮ็ดให้กินดอกบาดนี่ อู้ใหญ่
เคสออกดีวะเนี่ย
โอ้ยออกดีตัวก็เบิ่งดิน่ะ ออกก็ได้เด้ จังหอมบ่ยังดอกพี่ทัก คันเอาหล่นเอามันสิมันสิหอมเหมือนกันนี่ อืม อืม ครับเดี๋ยวให้บ่าวทักมัน นี่ละ คั่วให้พี่น้อง ว่าสิลงมือเองก็โอ้ บ่าวทักแล้วว่า บ่คือดอกเจ้าว่าซั่นได้ไว้คั่วให้ว่าซั่น
ทราบนะได้กระตา
มีเขาบ่ล่ะ
ก็จะบอกอันนี้
มีเขาอยู่บ่พี่ทัก
ต้มกับโป๊ก
ฮะ คนบ่
ไหนอยู่หรอ
ที่แม่ใครเนี่ยเราจะสุสุผู
ปาดห้ามออกเออ นี่ครับบ่าวทักครับ เพิ่นครับเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับเพิ่นสิ อืมนี่ครับอ้าวเดี๋ยวเพิ่นคั่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะมาเบิ่งอีกทีหนึง
เออจะไม่ถือวีไว้ถักเลย ถือวีไว้
โอ้ยกินง่ายมันออกเท่าพี่ทัก
อย่าให้บีแตกเด้อ ใครได้หมดเอาตอนนั้นมา
ช้างเฮ็ดเป็นเพิ่นนะเนาะอยากเนาะ
เนี่ย หนึ่งเขาด้วย
เออ
เมื่อยเลย
ให้ให้ให้ลูก
อิหยัง
เมื่อย
ให้แล้วโซ่
บ่มี
อิหยัง บ่มีไปไปให้พ่อ
พักพักพักอันนั้นก็บ่มี
ให้ลูก
ให้ลุงดอนถามมึงว่ามันสิมาอยู่บ่บ่มาสิไปออกไปเอาซั่น
ไปเอา
อยู่หน้าอ่านบ่แต่ย่างตะกลางบู
เออ
บ่ได้โฮดนะอามาสองสามมื้อ
มาถือสวงมาตั้งบ่ไข่มวน
ไปลุงดอนนี่ใส่
เนี่ยลูกไม่กินได้ได้
โอ้ทีมงานครับนี่บุอันนี้ผู้นี้บุกินตอนยามนอนครับนี่ นี่อ๋อมนตรีกล้วยเบรกแตกนี่โอ้
ทำใจจริงไม่เคยตัวไผ มีแต่หาคน
เอ้ย เอาที่ไหนบอกต่อที่ไหนคือเอาคือหยุด โอ้ โอ้ยดีนะครับทีมงาน
เขามีการ
บอกตัวหัวมวนทีละเออ
เออเขามีการปิดอันนี้ข่าวเขากันตัวอยู่
ถ้ากะเพราก็จักสิมายามใดบัดนี้โอ้พี่น้อง
ปรุงเรียบร้อยแล้วเหลือขาแด้
ข่อยปลูกไว้อยู่อยู่บ้าน
เข้าอย่างเดียว เบิ่งตัวนี้
มามาเท่งเท่งครับ เอาแล้วนะครับนี่ต้มงูสิงแล้วนี่
ตัวนี้หันบ่ใส่ก็ได้เนาะใส่บ่ ใส่แต่สุด
เจียวก็มันเยอะเนาะ
เนี่ยโอ้ลืมเห็ดเจียว
นี่เจียว
เอาพี่พกเอาพี่แต่ว่า
เนี่ยเนี่ยเป็ดเราเราเจ้าผมเจ้าบีมัน
เออเอา
นี่ปี
เดี๋ยวครับนี่
ของแซ่บ
ของแท้ของแท้ของแท้นี่
เจ้าเป็ดห้อย
เจียว
เออ
เจียวเป็ดแหละ
เปื่อยอยู่มันเปื่อยอยู่โอเค
อ่ะเท่ง
เคยแล้วโดนไป
ฮะ
มา นั่ง
เปื่อยอยู่
เคยอยู่หรอกโดน
ไปไป
เออ
มันที่ถูก
นวดอยู่
เอา
ว่าเบิ้งซิมรสชาติเบิ้ง
มาเขาว่าดีแล้วนะ
เสียบ
สมด้วย
สุดยอด
ฮะ
สม
อำลัก
สมนั้นเนาะ
สมอยู่ ขามมาสมคน
โอ้ยบ่สมหรอกซ้ำนี่อือ อยู่บ้านนั่งสมหมู่นี่
หมอ
มันต้องสมเนี่ย
โอ้เสียบเสียบ เสียบไร
มันต้องสมเนี่ยต้มนึงจึงแซ่บ
สุดยอดเลย
อืม
อืม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินกินต้มงูสิงกันเด้อครับเด้อนี่
เสียบไรเสียบไร
ปลาสาวปลาสาว
อืม บรรยากาศเอ่อกินข้าวอยู่ เทิงบ้านครับนี่ ต้มงูสิงต้มงูสิงมื้อนี้ อืม กินข้าวแล้วก็จังสิเข้าไปในวัดไปฟังลำว่าซั่นจักสิได้ไปบ่ได้ไปดอกกัน อย่ามันฝนตกห่ำอยู่บ่จักกูเบิ่งสถานการณ์อันนี้ เออย่านอยู่เบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้องครับฝนบ่ตกจังสิได้เข้าไปเด้อ ครับตอนนี้เขาก็ได้ย่างเข้ามาในบรรยากาศภายในวัดเมืองงานนะครับนี่ ครับ โอ้คนครับ ขายพวก โอ้ของแท้ของแท้ของแท้ครับนี่ นี่ครับหมอลำหาดหมอลำนี่ โอ้ยของแท้อีหลีทางนี้ ด้านไว้ของแท้ของแท้เฮา โอ้บรรยากาศภายในวัดเพิ่นก็มีการละเล่นนะครับเด้อพี่น้อง อยู่ภายในวัดครับตอนนี้เพิ่นก็มีการเล่นเล่นไฮโลพี่น้องเล่นไฮโล ตอนนี้อยู่ข้างซิมนะครับนี่นี่ซิม นี่คือศาลา อันนี้คือเวทีหมอลำครับนี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่น้อง แต่ว่าคนคนก็เริ่มเริ่มเข้ามาแล้วครับนี่ โอ้ย โอ้ยสองสองอันนี้เด้ออยู่
เล่นบุหรี่เต็ม
อยู่พุ่นนี่ก็มีลำวงอยู่นี่อยู่ในวัดนี่หมอลำครับ
เล่นบุหรี่เต็มโอ้หมอลำเป็นจำนวนเลย
ครับนี่มาครับ จานบอยฟังลำ
ลำเลืองต้องครับจำนวนแห้ง
เอ อ
แบตเต็ม
แบตเต็มเปียกับไม่มันทีเต็ม
แบตไม่ได้เต็มตอนนี้มันอยู่หน้าห้างแล้วนะพี่น้อง
เออนี่ครับนี่
แรงสิเต้นอยู่นี่ละ
เออ
ไอ้มีใจตามมาเด้อมาเบิ่งกันเลยเด้อ
อยู่ไหนล่ะ
มันบ่คือบ้านเฮาเด้ อยู่บ้านเมยบ้านเมย
อยู่สปปลาวครับเด้อ
สปปลาวเด้อตอนอยู่ลาว
เออ
พี่น้อง บ่เป็นไทยเด้อ
เออ
มาเบิ่งไฟเด้อพี่น้อง
เออนักจีเป็นไก่ได้ดิ
ไป ไปเต้นอาหารมันจะไผเป็นไผล่ะ
เออ
เพราะน้ำใสใจจริงไม่เคยที่ไผเลย
เออ
ไอ้มีใจตามมาโลด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งหมดเอา
ไปเบิ่งดิไปเบิ่งสิไปมันกลางนะ
ฮะ ขออนุญาตเข้ามาให้คนประกาศไปถ่าย เขาเรียนกันนะนะ
ไอ้โล
นี่ครับนี่มีร้านค้าร้านยังขายนะครับเด้อ นี่นี่ซิมนี่
อ่ามามาไม่ออกน้อยมา
นี่ครับไผมาก็มาหาถ่ายรูปถ่ายหยังไงเด้อครับเด้อนี่ข้างหน้านี่
อ่าเข้ามาเสียงสูบเสียงซี่เสียงสูบเสียงสตาวาสนาราศี
ครับ
นั่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเออตัวนี้เนาะเป็นอ่านสู่ฟัง
เพิ่นให้มาถ่ายรูปตรงนี้ได้เด้อครับเด้อนี่ นี่คือจุดจุดแลนด์มาร์คเลยครับนี่
โอ้ของแท้เลย
เออ นี่ครับนี่ นี่มืองานครับเออนี่ครับนี่
นะ มามามาไม่ใหญ่มา
เอ อของแท้ครับ
มาเอากันดีๆเรื่องไม่ใหญ่ ตัวฟ้าเหรอ
ไอ้ที่
จักแหตัวฟ้าก็ได้
บ้าย อันนี้อันนี้น้ำยาครับนี่น้ำยา
กันที่เท่าไร กันที่หา
ยา อันนี้ไผสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็มาเฮ็ดกับ
อีกมากขนาดจะอ่านสู่กันฟัง
ทางวัดเพิ่นได้เด้อครับเด้อนี่
กันที่หาถือเมื่อพ่อมนุษย์เฒ่าและเมียหนุ่มยังสาวมีพี่เขาสมงามซื้ออมิตตาน้อย พ่อมนุษย์เป็นคนเฒ่าเมียเล่าเป็นคนหนุ่มพ่อมก็หัวยุ่มย่อมยินสะอื่นซึมใจเป็นว่า
ของแท้ครับ
ตกอยู่ในระหว่างนี้เลือดกามหาคุณพวกศัตรูยินย่อมปราบม่านในที่กา
เออ ร้านค้าร้านขายก็หลายนะครับนี่
ของที่เสียไปแล้วจะเห็นขึ้นไล่เติมเริ่มไม่ออกเลย สาธุ
ก็ลูกชิ้นก็มีนะครับเด้อไปสิมาซื้อ
ให้จะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อความเจ็บจะไล่ความไข่ยังมี เอามาเสียงสู่สุดฟังอีกกันที่หกหกน้ำจิตสมุนเด้อ กันที่หกเจ้าหันจับตัวไว้กันคือสุลพอีกว่าความเลื่อนเบี้ยงลืม
ขายใส่กรอกคือกันกับบ้านเฮานะครับพี่น้อง ถ้ามันพอจักบาท
สนองเราไม่ได้เราไปพัดพ่อเจตบุตรท้องปลา
หรือไผสิซ่อมโทรศัพท์
หาพันไรละปืนของเขากับน้องเนิน
เคลียร์โทรศัพท์มาซื้อได้เด้อครับเด้อนี่
ที่นี้โชคบงไห้ชั่วซ้ำตึงเขียนสัตว์คนและสัตว์เบียดเบียนปองให้ให้ไปสาชนล่างรถน้ำพุทธมนต์แล้วเหมียวเออจากย้ายเหตุร้อนนอนนอนบ่สบาย
แถวนี้เขาก็ บริการบริการ ซ่อมเคลียร์โทรศัพท์ บริการล้าง ล้างข้อมูล สอบลูกศิษย์มันก็ขายนะครับเด้อนี่
กันที่ที่สามฟังเด้อไปจุดตกเพียงไรไปสู่กรรม
ย่ำเยี่ยมหมดเลย
ตาลได้เด้อ
คอน
เออ
นี่จะความสุขใจอยู่สบาย
ตาตา
ตาลลูกตาลเออ
ตาลตาล
อย่างนั้น
เออซาลาเปาก็มีเด้อนี่ใส่ยังนี่
ที่ สาม เย็นก็บอกเด้อ
ฮะ
กันที่สี่กับมาอีกแล้วกัน
ใส่เข้ม ก้อนเท่าไหร่
ชาดี กันที่สี่นี่
อะไรนะ
สิบ
ตกสองพัน
สิบพันบ่
ทำข้าง
สี่ก้อนสิบ
นี่ก่อนเศร้า
จอมในปลา
แม่นบ่
มาตองเอาตัว
เอาสี่ก้อนเอาสี่ก้อนเอาให้สี่ซอยเอา
ซื้อซอยเพิ่นได้หั่น ซื้อก่อนเศร้า
อันว่าไปจับตัว
บ่
สี่ก้อน
ไว้
แม่นอยู่
สิบสี่ก้อนสิบ
สิบคือเท่าใด
กันจะมามือ
นี่เด้ใบสิบพันนี่เด้ใบหมื่นหนึ่ง
บ่เป็นเป็นเงินเฮาเท่าใดบ่
โอ้โหเริ่มออก
บ่ฮู้คือกันเท่าไหร่
กันที่สามก็มาอีกแล้ว
เออ เออ
กันที่สามไป
ครับนี่
อืม
เอาสิเบิ่ง
ซาลาเปาอันใส่คนนี่
เอา บ่บ่บ่ใส่หมูมันบ่เนาะใส่หมูเนาะ
หมูสับมันแหละ
เอ อ
ใส่เข้มใส่เข้ม
การเจ้าเจ้าพัดเต่ากับวิขอ
ปลาลูกโป่งบ่ล่ะ
ที่ใจนี่มุนีกัน
อุ้ยพุ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวพาไปยิงปืนเนาะ
อืม
นั่นไปยิงปืนไปยิงปืน
อืมไป
โอ้ เดี๋ยวสิพาผู้บอยเพิ่นไปยิงปืนพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปยิงปืนก่อนจัก บาทสองบาท
โอ้ลูกโป่งลูกโป่งมันปลาลูกโป่งมันนวดบางอย่างเนี่ยเออน้ำมันเท่านี้น้อยเนี่ยเออแตกแล้วย่อยอีนางหน่อยใส่สามดอกฮะ
โอ้เป็นตาแตกดีเด้อ เอาเนี่ยนะใส่ข่อยน่ะไป ใส่ให้ไปยัง ฮะ
ฮะ มันจักบาทล่ะสามบาทอยู่บ่
ไปยิงยิงปืนยิงปืนซะก่อนเอาเอาต้องยิงปืนซะก่อน กับของเรียนเพิ่นก็มีขายนะครับเด้อ
โอ้เป็นตะแหนนนี่เว้ย เป็นตะแหนนบ่เดืองเป็นตะบ่เดืองเนี่ยนะ
เห็นอยู่บ่น่ะเห็นอยู่บ่น่ะ
ฮะ
กล้าอยู่บ่เจ้า <laughs> นั่นนี่ผายอยู่กัน
โอ้จังซี่ได้บ่
ยางซื้อ ของเดียเนาะ
โอ
เออ้
ที่ตัวยิงเมื่อคืนน่ะวะ
โอ้ย
เป็นเป็นกันจักบาทเนี่ย
ยิงยิงใส่ใส่ละบัด ลูกตาบ่ ขวดน้ำ
ยิงตัวได้ตัวนั้นเนี่ยว่ะ อ๋อ
เอามาสิบ สิบพันสิบพัน เอา
เออ
เขายัดจังไดล่ะเฮ็ดจังไดล่ะ
ผ่านผ่านเพิ่นมาเลยผ่านมาใส่เองเลย เขาแต่ปลาตะดงตอนนี้อยู่หน้าวัดเลยนะพี่น้อง
โอ้ ยิงกันบ่บัด เอาบ่ได้ยังบ่ เอาตอนแรกอาจารย์เอา
เส เสมอเจ้า
เอาหน้าบ่หน้าบ่
อันน้ำส้มเบิ้ง
โกงซะเนาะ
เออ เบิ้งหลวงมันสิแลนไหนโอ้คนละคนละทางเลย
โอ้ย ไม่ถือเลยจังไงลูกลูกหนึ่งเปี้ยงกระบอกได้อยู่บ่ เปี้ยงกระบอกได้อยู่บ่
โมนาเกี่ยวนะครับว่า <laughs> คุณซักทั้งฝ่าพุ่น
เห็นอยู่เห็นอยู่เดี๋ยวไปยืนอยู่ข้างยืนอยู่ข้างแล้วที่
เสมอเจ้าใช่ไหม
พอไปยืนอยู่ข้างใครมา
เห็นอยู่นี่
ลองเขายิง อัดตรงไหนมันอัดตรงไหน
เมืองท่านต้นเด้อพี่น้อง โอ้ย
ไปแบบ
มันเบามันเบา นูนเบา
บอกเข้าดีเลย เอาไหมไหมครับพี่น้องได้อีกสองบัง
อัดคักตบเขาคักมันแน่น
เฮ้ย ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
ๆยิงข้างล่าง <laughs> ลูกมันเบาไงแรงลมมันกระดันลูกมันเบาไง <laughs> ยิงล่างมาถึงเพื่อน ก็มันเป็นน้ำลมอะไรบ่เรียงมันเออ
มันมัน ลมมันบ่ได้ เบิ่งน้องเขายิงให้เบิ่งพี่น้อง เอาใส่เลยหามเฮา เออ ไปครับ ไปหาต่อไปคือปลาลูกโป่งครับนี่ จังไหนนี่จังไหนนี่ลูกโป่งนี่ ฮะ
สามหกสี่
สามลูก แตกได้ยังเนี่ย
ในน้ำท้องถูก
เอ้าแตกจังหน่วยจังไหนตุ๊กตา
สาม
สามหน่วย ท่านบ่แตกเบิดได้จักได้ยังบ่ได้ยัง
เจ้า
เสมอเจ้าแล้ว เอาไปสี่พัน เอา อย่าฝ่าท่อนอย่าฝ่าท่อนอย่าเอาเอาเอาอีกดอก เดี๋ยวให้อาจารย์บอยมัน จัดให้เบิ่งครับนี่ สามลูกใส่ใส่ใส่ก็ได้บ่
แน่
เอาเอาแตกก็คือไหวเถอะวะ หนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้
แน่ นี่อะไร
เออ ครับ เอาเบิ่ง
เนาะ
โอ้ย บ่ได้กินดอกบ่ได้กิน
เออเจ้าลูกอาหารยังวะ
โอ้ยมันสอบมันได้
เอออาหารมันแตกยังวะ น่ะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเสียให้เบิ่งก่อนนี่เดี๋ยวเสียให้เบิ่ง
ผ่านเลยโอ้ยผ่านตุ๊กตาเลย ปลาง่ายเลยเอานักหนักลูกนักหนักปลาง่าย
อยากยังปลา
โอ้ยแม่น
โอ้ย โอ้ยมันง่ายๆเนี่ย
แห้งแม่น ปลาง่ายอยู่เลย
เอาอยู่พ่ออยู่
ปลาง่ายอยู่
บ่ได้กินหรอก เดี๋ยวจะพาย่างให้เบิ่งรำวงครับพี่น้องอีกอีกอีกอันนึง มันมีสองอย่างนะครับ รำวงนี่สิอยู่สิอยู่นอกวัดครับ เดี๋ยว ย่างไว้นี่ละ
เอายังเห็ด
แบตเตอรี่แบตเตอรี่ โอ้ยบ่หาแต่เฮ็ดไฟฟ้าเนาะ บ่หาแต่เฮ็ดโค้งขึ้นมาเฮ็ดแต่แบตใส่แบบหล่อเออ
เอาแบตใส่ก็เรียกได้คือ เนี่ยบอก
อืม
คือกันก็เป็นรถไฟฟ้าที่
เที่ยวเท่าไหร่เที่ยวเท่าไหร่นี่
ก่อนนี่ดิ
เที่ยวเท่าไหร่ครับไปนี่ สามพันโหได้จักรอบได้จักรอบ รอบหนึ่ง รอบวัดละ
เราทายเบิ่งแล้วเราไปเฮ็ดเอา นี่มันมีอย่างเด่น นี่
มีหยังมีแต่เล็ก
จะไฟฟ้าแล้วก็กล้องไฟฟ้าอยู่นี่
เออกับใส่ แม่น
บิดพวงมาลัยใส่กัน นี่ไปใช้มาใช้กันได้ง่ายสบายเลย
อืม โอ้สบายเลย
เฮ็ดเอาเองมั้ง
นี่ครับนี่มี ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เล่นรถบัมอยู่นี่เป็นรถไฟฟ้าครับนี่
มันพังบ่
โอ้ นี่แล้วรถแห้งรถแห้งแล้วอะเออ เออ
เฮ็ดเองบ่ครับเฮ็ดเองบ่ เฮ็ด บ่ตามมากัน
โอเคโอเคไปไปไปขอบคุณอะไรครับไป
อืม
ฮะ สั่งมาแต่ใส่
โอ้
อืม
แล่นแล่นในไกลไปไหนครับบัดนี้ก็แบตก่อนนึงเข้าไปแล่นน้ำทุ่งหน้า
มันจะก่อนแบตเลยนี่สี่บ่ไอ้ สามก่อน
แล่นในจักโลนี่พามัน
ไกลเติบอยู่เนี้ย
อืม โอ้
มันเป็นแบบรถไฟฟ้าบ้านเฮาล่ะเออ
เออนะมันชาร์จแบตอะไร
เออชาร์จแบตเต็มหมด
เออแค่โค้งมันได้ซื้อ
อืม ได้ขอบคุณหลายครับ ไปสอบถามรถไฟฟ้าเขาหันพี่น้องอู้ยสวยลึกลับ <laughs> ไปไปเดี๋ยวไปพอกันยึดลำวงพี่น้องเขาเสียเงินหมดเลย ไปหนาหาดได้หรอบอย
โอ้ยของแท้เลย
เออ ท้องแถหน้าสมัยครับนี่
ไปละเก ละเกอยู่ทางกับเกี่ยวใดมาบ่ให้ละเทบ่นอดอกสิขอความต่อสายละว่าบ่แน่แน่
ของแท้ครับนี่โอ้ย
ขอไปเกี่ยวในหัวใจจากทางอีหยังจะสร้างหัวในรถแดกมา แดกมาเป็นหัวหน่อยแต่คุณคุณป่าไปถือว่ามีกรรมการกระทำของโตเสนาเอาคนเย่
ครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องเขามาเบิ่ง ลำวงครับพี่น้อง
ขอไม่ไปก็สนใจนะแน่มักแม่เขาบ่ได้เบาต้องแก่
ต้องต้องเสียเงินเขาบ่นะพี่น้อง
ต้องแก่มันพาเข้าปากหัว ไอ้ขอละเจ้าเป็นผู้หวังเจ้ามีบอกละคอยห่วงดอกแดกับไปละคอยหาเวลาบ่เหมือนกว่าลาสิมาหาละแม่
ครับเอาเขาออกวงนี้กันบ่
โอ้ยเขาบ่ได้แล้วนี่เฮาแนวนี้
มารักกันตอนที่มันจะแก่มารักกันตอนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยเอ็นตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอย
ดาวรุ่งเจริญไส้ อันนี้อันนี้อยู่หน้าโรงเรียนนะครับนี่ในโรงเรียน
แม่สิเดชเพปาของนางสิพาลูกยังยังไม่บ่มียาเกิดมานั้นบ่เคยเห็นเคยหูมาพากันไปดูมันเบิดแถวนับแทงสมบ่มีน้องอีกาอีแหง
อยู่หน้าวัดอยู่ในโรงเรียนครับนี่
อีแหงสิไปยันใดๆ
โอ้นี่ครับ
พอแต่ให้นามีเข้าส่งอันสิลงนามีแต่เขตตัวพวกเขาใจบ่เอาอย่ามาเผยท่านให้ ท่านให้จะเสียคนเดอุ่นโลกในบนภาษาคนอยู่ใน
ไอ้ถามแม่ไอ้ ถามแม่เพิ่นเพิ่นให้ซื้อบัตรเขาบ่ครับ
อยู่ในหัวใจเพชรแม่ทางบ่ต่างกับผัวยาบางป่าพี่เสียอาสาลับดาหาบนางมาเด็
บ่ ฮะ บ่ได้ซื้อบ่
ไอ้บ่แถวบ่ป่าเมียคน
เอ้า
ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์เขา
เขา คนเขาสิหาเอามาดื่มลาระเกยยากับซึมตา
โอ้ซื้อเบียร์เขา
ซื้อแต่เบียร์ครับซื้อแต่เบียร์กับตัง
เศร้า ตาเศร้าก็ใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนนักข่าวปีคนใจเมียไม่ได้นอนสิพอเล่า
โอ้ สั่งไปนั่งจักขวดขึ้นไปเพิ่นยังไงเขา
ได้
มาด้วย
จักขวดจักขวด
ฟังผู้ซอยเราเมียเขาคนเอง
มันขายเป็นล่าง
คนนี้สิขอมีใจแพงลงมา
โอ้ลังหนึ่งนั่งได้โอ
แม่น
แพงขอตัว้เธออย่าเบา
ลังเท่าไหร่ลังเท่าไหร่
อย่าเบาของผมนั้นบางลาย
มาเจ็ดแปดแสนนี่แหละ
ใจขี้ลา
เจ็ดแปดแสน
ขี้ลาขี้ลานั้นมักเมียเขาบ่พอเศร้าสบคงใจสิย่อมันย่อบอลสิ
บ่เจ็ดกับแปด
ลังละเจ็ดแปดแสน
ย่อมันย่อบอลสิย่อ
เขาให้ซื้อเบียร์
มัน
ซื้อเบียร์จะเขาไปนั่งไหน
อ๋อ
ลังหนึ่งเจ็ดแปดแสน
เป็นเงินในบาทห้าร้อยไทย
พันหมดแล้ว
พันบาทไทยโอ้ยแพง
เออ
อ๋อเขาค้าขายตัวนี้กันเนาะ
เออเขาขายเบียร์น้ำขายเบียร์น้ำแล้วก็ได้ได้ว่า ครับบรรยากาศครับนี่อยู่วัดอยู่ที่บ้านเมยครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวจังหน่อยจะพากันยางเมื่อนะครับมันคือจะมีเงินคือจะมีเงินซื้อเขาไปกินของเขาหรอกครับ
กันวงนักโทษได้ดิวงนักโทษ
กัน ถ้ากันมายืนเบิ่งอยู่นี่ได้อยู่ คนเริ่มมาหลายนะครับเด้อคนเริ่มมาหลายแล้ว คนเริ่มมาหลายนะครับคนเริ่มมาหลายแล้ว เออ บ่กล้าไปหรอกย่านเขายอกอ่ะ